สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูผู้สอนครูสิริมนต์แดงเพ็ง วันนี้เราพบกันเป็นชั่วโมงที่ 11 นะคะ วันนี้นะคะ เราก็เรียนในเรื่องของบทที่ 8 เชฟน่าเลิฟ คนเสิร์ฟน่ารักค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ เขียนโปรแกรมที่มีเงื่อนไขโดยใช้บัตรคำสั่งได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนความรู้ก่อนเรียนกันก่อนค่ะนักเรียน โปรแกรมสำหรับทำก๋วยเตี๋ยว นักเรียนเคยดูคลิปวิดีโอจากทางสสวท.ไปแล้วนะคะ ในเรื่องของโปรแกรมสำหรับทำก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเป็ดป้าพร ที่ให้โป้งกับก้อยนะคะ เขียนโปรแกรมให้กับน้องอิมทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดแทนป้าพร เรามาดูกันนะคะ เมื่อลูกค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีกี่แบบคะ มีทั้งหมด 4 แบบนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดป้าพรของเรามีทั้งเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กน้ำ เส้นเล็กแห้ง เส้นใหญ่น้ำ เส้นใหญ่แห้งนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 4 แบบค่ะ ให้นักเรียนลองดูสิคะว่า บัตรคำสั่งต่อไปนี้นะคะ ลำดับไหนคือลำดับที่ 1 แล้วก็ลำดับไหนเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ ตามลำดับเลย เรามาดูลำดับที่ 1 กันค่ะ นักเรียนว่าข้อไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ลำดับที่ 1 ก็จะเป็นการหยิบชามขึ้นมานั่นเองนะคะ เราต้องหยิบชามขึ้นมาก่อนเป็นลำดับแรกนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ดูในใบออเดอร์ใช่ไหมคะว่าเป็นเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ เรามาดูนะคะ ลำดับที่ 2 บัตรคำสั่งของเรา นี่ตรงกับข้อที่ 2 ข้อนี้ค่ะ ถ้าสั่งเส้นเล็กให้ทำตามคำสั่งในซองก็คือลวกเส้นเล็กใส่ชามนะคะ ต่อไปค่ะ ลำดับต่อไปก็คือลำดับที่ 3 ก็จะเป็น ถ้าสั่งเส้นใหญ่ให้ทำตามคำสั่งในซองก็คือลวกเส้นใหญ่ใส่ชาม ตอนนี้เรามี เส้นเล็กนะคะอยู่ในชาม นะแต่ว่าถ้าใบออเดอร์เป็นเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่นะคะ เราก็เลือกทำเพียงแค่1ซองเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะลำดับที่ 4 ค่ะ เราก็จะใส่เป็ดลงไปนะคะ ตอนนี้มีเส้นและมีเป็ดอยู่ในชามแล้วนะคะ ลำดับต่อไปค่ะก็คือ ใส่ผักและเครื่องปรุงนั่นเองค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะนักเรียน ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะสั่งแบบแห้งหรือแบบน้ำ เราจะทำตรงที่บัตรคำสั่งเงื่อนไขที่ 6 อยู่นี้นะคะ ถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำให้ทำตามคำสั่งในซองก็คือเทน้ำซุปใส่ ถ้าเกิดว่า ถ้าไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง ก๋วยเตี๋ยวแห้งก็ไม่ต้องเปิดซอง ก็คือไม่ต้องเทน้ำซุปใส่นั่นเอง ก็จะเป็นแบบแห้งได้เลยนะคะ นี่คือบัตรคำสั่งการเขียนโปรแกรมการทำก๋วยเตี๋ยวนั่นเองค่ะ เรามาดูกันค่ะ สมมุติว่า ให้เป็นประเภทเส้นเล็ก แห้งนะคะ สมมุติว่าเป็นเส้นเล็กแห้งนะคะ เราจะมาดูลำดับการทำงานกันค่ะ ขั้นตอนที่1ค่ะ บัตรคำสั่งอันที่1ก็คือหยิบชาม น้องอิมก็หยิบชามขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ ลำดับต่อไปค่ะ ถ้าสั่งเส้นเล็กให้ทำตามคำสั่งในซอง ใบสั่งก๋วยเตี๋ยวนะคะ เขาบอกว่าเส้นเล็กพอดีเลยตรงกับเงื่อนไข เพราะฉะนั้นน้องอิมก็ต้อง เปิดซองค่ะ ซึ่งบัตรคำสั่งในซองก็คือลวกเส้นเล็กใส่ชามนั่นเอง น้องอิ่มก็ทำการลวกเส้นเล็กแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ลำดับที่3 เขาบอกว่าถ้าสั่งเส้นใหญ่ให้ทำตามคำสั่งในซอง แต่เนื่องจากในใบสั่งก๋วยเตี๋ยวเป็นเส้นเล็ก เพราะฉะนั้นบัตรคำสั่งที่3ก็ไม่ต้องทำนะคะ ต่อไปค่ะ บัตรที่4ค่ะ ใส่เป็ดลงไป น้องอิมก็ไปหยิบเป็ดใส่ลงไปนะคะ บนก๋วยเตี๋ยวเลย ลำดับต่อไปค่ะ ลำดับที่5ก็คือ ใส่ผักและเครื่องปรุงลงไปนะคะ น้องอิมก็ทำการใส่ผักค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆลงไป ลำดับสุดท้ายก็คือข้อที่6นะคะ ถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำให้ทำตามคำสั่งในซอง แต่ว่าในใบสั่งเป็นเส้นเล็กแบบแห้งนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ตรงตามเงื่อนไขนะคะ ก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนั่นเอง เพราะฉะนั้นซองนี้ก็ไม่ต้องเปิดนั่นเองนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เส้นเล็กแห้งมาให้กับลูกค้ารับประทานได้เลยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เป็นโปรแกรมสำหรับทำไอศครีมกันค่ะ คุณครูก็มีบัตรคำสั่งมาให้กับนักเรียนดูนะคะ เป็นบัตรคำสั่งทำไอศครีม แล้วก็เขียนโปรแกรมให้กับน้องอิ่มเนี่ยช่วยตักไอศครีมด้วยนะคะ นี่มีด้วยกัน 8 บัตรคำสั่งด้วยกัน เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะทำบัตรคำสั่งอันไหนกันก่อนนะคะลำดับที่ 1 ค่ะนักเรียนเราก็ต้อง หยิบ ที่ตักไอศครีมขึ้นมาใช่แล้วนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะทำการ หยิบโคนนะคะ ถ้าสั่งโคนเป็นแบบโคนก็ให้ทำตามคำสั่งในซองก็คือเปิดซองมาเป็นการหยิบโคนนั่นเอง ต่อไปนะคะ ถ้าสั่งแบบถ้วยให้ทำตามคำสั่งในซองก็คือเปิดขึ้นมาหยิบถ้วยนะคะ เราต้องดูจากใบออเดอร์ในการสั่งไอศครีมนะคะ ว่าตรงกับเงื่อนไขอันไหนค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อได้ภาชนะแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เรามาดูถ้าสั่งกะทิให้ทำตามคำสั่งในซอง ถ้าเป็น คนสั่งไอศครีมกะทินะคะ เราก็เปิดซองขึ้นมาค่ะ ก็คือตักไอศครีมรสกะทิ แต่ว่าถ้าในใบออเดอร์เป็น ถ้าสั่งช็อกโกแลตให้ทำตามคำสั่งในซองก็คือเปิดซองออกมาก็คือตักไอศครีมรสช็อกโกแลตนะคะ ต่อไปค่ะ ลำดับที่ 6 นะคะ ถ้าสั่งเจลลี่ ถ้าในใบออเดอร์ใบสั่งเป็นเจลลี่ก็ให้โรยเจลลี่ ถ้าในใบสั่งเป็นถั่วค่ะ ให้ทำตามคำสั่งในซองก็คือโรยถั่วลิสงนั่นเอง ลำดับสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการล้างที่ตักไอศครีมเป็นการเสร็จสิ้นโปรแกรมการทำไอศครีมของน้องอิ่มค่ะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า 58 เชฟน่าเลิฟคนเสิร์ฟน่ารักนะคะ เราจะมาทำ ใบกิจกรรมที่ 8.2 โปรแกรมข้าวมันไก่ค่ะ คำชี้แจงจงเขียนโปรแกรมเพื่อให้อิ่มเตรียมข้าวมันไก่ โดยสามารถเลือกได้ว่าต้องการไก่ต้มหรือไก่ทอดนะคะ เงื่อนไขเราก็คือไก่ต้มหรือไก่ทอดค่ะ มาดูบัตรคำสั่งกันค่ะ อันแรกนะคะ ตักข้าวใส่จาน หั่นแตงกวาใส่จาน โรยผักชี ตักน้ำจิ้มใส่ถ้วย ตักน้ำซุปใส่ถ้วย เงื่อนไขก็จะมี ถ้าสั่งข้าวมันไก่ต้ม ให้ทำตามคำสั่งในซองคือ หั่นไก่ต้มใส่จาน ถ้าสั่งข้าวมันไก่ทอด ให้ทำตามคำสั่งในซองก็คือหั่นไก่ทอดใส่จานค่ะ บัตรคำสั่งนี้เราไม่ได้เรียงนะคะ ให้นักเรียนเลือก ได้เลยค่ะ เราจะมาเริ่มอันแรกนะคะ เริ่มต้นโปรแกรมเสร็จแล้วก็ตักข้าวใส่จานก่อนนะคะลำดับแรก ต่อไปค่ะ ถ้าสั่งข้าวมันไก่ต้มให้ทำตามคำสั่งในซอง ก็คือหั่นไก่ต้มใส่จานนะคะ นี่คือการเขียนโปรแกรมลำดับแรกนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าสั่งข้าวมันไก่ทอดให้ทำตามคำสั่งในซองคือ หั่นไก่ทอดใส่จานค่ะ ให้นักเรียน เขียนลงไปในแบบฝึกหัดเลยนะคะด้วยดินสอค่ะ คิดว่า เรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ เมื่อเรามีข้าวแล้วก็มีไก่แล้วนะคะลำดับต่อไปนะคะก็เลือกเป็น หั่นแตงกวาใส่จานค่ะ เสร็จแล้วนะคะตักน้ำจิ้มใส่ถ้วย บางครั้งนะคะขั้นตอนนะคะสามารถสลับกันได้เช่น ตักน้ำซุปก่อนแล้วจึงตักน้ำจิ้ม หรืออาจให้นักเรียน ตักน้ำจิ้มก่อนนะคะแล้วก็ไปตักน้ำซุปก็ได้ โดยให้นักเรียนตอบคำถามโดยพิจารณาจากรูปหรือตอบจากสถานการณ์จริงนะคะนักเรียนก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ตักน้ำซุปใส่ถ้วยค่ะ ลำดับสุดท้ายค่ะก็จะเป็น โรยผักชีนั่นเองค่ะ เมื่อโรยผักชีเสร็จแล้วนะคะก็เป็นการเสร็จสิ้นการเขียนโปรแกรมก็คือจบนะคะอยู่ด้านล่างนะคะ ชิ้นงานในวันนี้นะคะก็คือแบบฝึกหัดหน้า 59 หากนักเรียนทำเสร็จแล้วค่ะส่งในโน้ตด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ